คลิปนี้เรามีปั๊มน้ำแบบอัตโนมัติสำหรับใช้งานภายในบ้านกับ Mitsubishi WP-Series ถังกลมรุ่นยอดนิยมที่แข็งแกร่งทนทานประหยัดไฟแรงดันน้ำคงที่สม่ำเสมอปลอดภัยไร้สารพิษในคลิปนี้เรามีมาแนะนำ9รุ่นตามขนาดของบ้านนะครับโดยจุดเด่นของ WP Series คือมอเตอร์แข็งแกร่งทนทานประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 5 ดาวให้แรงดันสม่ำเสมอด้วยสวิตช์ควบคุมแรงดันอัตโนมัติผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงเชื่อมถังแรงดันด้วยเทคโนโลยีแบบ Seam Welding ทนทานไร้สนิมตัวถังภายในเคลือบสีพิเศษระดับ food grade ปลอดภัยไร้สารพิษสำหรับปั๊มน้ำอัตโนมัติ WP Series มีให้เลือกใช้งาน 9 รุ่นนะครับสำหรับบ้านขนาดเล็ก 1-2 ชั้น การใช้น้ำ 1-4 จุด เราขอแนะนำรุ่น WP85Q5 WP105R และ WP155R สำหรับบ้านขนาดกลาง 2-3 ชั้น การใช้น้ำ 5-7 จุด เราขอแนะนำรุ่น WP205R WP255R และ WP305R สำหรับบ้านขนาดใหญ่และอาคารพาณิชย์ การใช้น้ำ 8-12 จุด เราขอแนะนำรุ่น WP355R WP405R และ WP505R สามารถรับชมคลิปเครื่องมือช่างอื่นได้ที่ช่อง LT Group นะครับ